กันแต่ฉันทำได้
ขวบหนึ่งแล้วเก่งเลย
เก่ง
ขวบแล้วนี่
เก่ง
ต่อไปนี้มันคงไม่มี อีกแล้ว ความหวังเพื่อเธอมันต้องมาลายจางหาย
เอ็มต้องนั่งถ่ายอ่ะ
เพราะเธอเป็นของเขา
เก่งเก่งเก่ง
เศร้า
เก่งเอ้ย
รักเขาข้างเดียว
เอาโอ้โอ้ไม่เปิดไม่เปิดลูกไม่เปิดไม่เปิด
ฉันลงบนจิตจะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาหรือมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว
จ้ะปลาปลาทองปลาทอง
เดี๋ยว
นี่ตัวอ้วนนี่ก็ตัวอ้วน
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
ไม่เปิดไม่เปิด
กินกันแบบเป็นนิดๆหน่อยๆน้ำจงน้ำจีนไปไปนั่งกินร่วมๆวงแล้วก็ออกมาถ่ายรูป
กลัวของหมดเลยเอ็มเอ็มก็ถ่ายนี่ดิถ่ายถ่ายตอนเขานั่งกินกันน่ะ
ตรงนี้ถ่ายได้นาน
ชิวชิว เขาสนใจปลาทองมากเลย
เวลาเวลาที่อุ้มอุ้มดูเขาก็มา
ไป
อุ้มไปก่อน
โอ้ ใครวะ
เอ็มอุ้ม
คณะคณะ
เอ็มอุ้มเนาะ อุ้มอุ้ม
คณะ
อุ้มอุ้ม
คณะ
ปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันพื้นที่เต็ม